สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pigletadventure กันอีกครั้งนะครับ เราจะมาพูดกันถึงเกมที่ชื่อว่า Genshin Impact นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Pigletadventure Channel นะครับ ผมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดกันถึงตัวละครที่ชื่อว่าเวนตินะครับผมเป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุลมนะครับ เวนตินะครับผมหรือชื่อจริงของเขาก็คือแบเบทอสนะครับเป็นเทพแห่งสายลมนะครับแห่งทวีปหลักทวีปแรกของเราเลยนะครับก็คือทวีปมอนสตาร์นะครับผมโดยเขานะครับรับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งนะครับที่มีพลังแห่งสายลมนะครับ จุดเด่นของตัวละครตัวนี้เลยนะครับที่หลายๆคนทราบแล้วก็คือเขาสามารถเรียกสายลมขึ้นมาเองได้นะครับ โดยทุกคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเกมนี้ไม่มีการบินที่จริงจังนะครับแต่จะเรียกว่าการร่อนหรือการ gliding นะครับ การร่อนนะครับเป็นการกระโดดลงจากที่สูงแล้วก็กางปีกเครื่องร่อนนะครับคุณก็สามารถร่อนอยู่กลางอากาศได้นะครับผม โดยเวนตินะครับจะสามารถเรียกสายลมขึ้นมาได้นะครับโดยคุณกด skill E ค้างไว้นะครับเขาก็จะเรียกลมขึ้นมานะครับ โดยลมนี้ก็จะทำ damage ให้กับ monster ด้วยนะครับแล้วส่งผลให้คุณลอยตัวขึ้นและสามารถร่อนไปข้างหน้าได้นะครับผม ใช้ในการเพิ่มระยะในกรณีที่คุณต้องการร่อนจากเขาลูกหนึ่งไปยังลูกหนึ่งและเขาลูกนั้นเนี่ยมันระยะพอๆกันความสูงพอๆกัน ซึ่งการมีเวนตินะครับจะทำให้ชีวิตในเกมนี้ของคุณนะครับง่ายขึ้นนะครับผม โดยวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง trick หรือ combo ต่างๆที่ใช้ร่วมกับเวนตินะครับ โดยเวนติจะเป็นตัวละครที่คอยเสริมหรือ support ตัวละครอื่นๆนะครับในการดำเนินชีวิตในเกมนี้นะครับผมเวนตินะครับจะทำให้การขุดแร่ของคุณง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในกรณีที่คุณไม่มีดาบใหญ่หรือตัวที่เป็น damage หนักอยู่ในปาร์ตี้นะครับผม การที่คุณจะตีแร่แต่ละทีนะครับ เลือดของแร่จะลดลงไปน้อยมากเลยนะครับผม โดยคุณสามารถใช้ skill E ค้างไว้นะครับ จะทำให้คุณลอยตัวขึ้นใช่ไหมครับและสร้างกระแสลม หลังจากนั้นคุณก็เปลี่ยนเป็นตัวละครที่เป็นตัวดาบธรรมดานะครับ แล้วคุณก็กด พุ่งลงนะครับ หลังจากนี้2ทีคุณก็จะได้ แร่ออกมาแล้วนะครับ อย่างต่อมานะครับเวนติทำให้คุณปีนเขา ได้สูงขึ้นและง่ายยิ่งขึ้นนะครับ คุณก็จะสามารถใช้ลมของเวนติในการลอยตัวขึ้นไปนะครับ คุณจะย่นระยะเวลาในการปีนเขาได้นะครับ และย่น stamina ได้ด้วยนะครับทำให้คุณใช้ stamina ในการปีนเขาน้อยลงนะครับ พอเมื่อคุณลอยตัวขึ้นนะครับ stamina ก็ยังเต็มอยู่นะครับ คุณจะสามารถปีนเขาได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ สามารถ ย่นระยะทางได้ครับผม แล้วคุณก็แค่ต้องหาจุดพักจุดต่อไปในการยืนครับ แล้วก็ใช้ skill ลอยตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผม การปีนเขาก็จะง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ ปีนได้สูงลิ่วเลยครับผม เวนติเป็นตัวละครที่ใช้ธนูนะครับ และการยิงธนูของเวนตินะครับ ค่อนข้างที่จะรัวและรัวที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ผมคิดว่า อย่างต่อมานะครับ skill ของเวนตินะครับ จะทำให้คุณสามารถหลบหลีกการโจมตีได้นะครับ โดยคุณบินค้างในอากาศนะครับผม และเนื่องจากนะครับการลงจากที่สูงนะครับ จะเป็นการทำ damage ที่แรงขึ้นนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณสร้างกระแสลมขึ้นมานะครับผม ส่งผลให้มอนลอยขึ้นนะครับ แล้วคุณเปลี่ยนตัวละครที่เป็นตัวที่เป็นดาบนะครับ ทำให้ damage ของคุณแรงขึ้นนะครับผม และคุณจะสามารถกระโดดขึ้นลงได้เรื่อยๆเลยนะครับ กี่ครั้งก็ได้จนกว่าลมจะหมดนะครับ และลมของเวนตินะครับยังทำการรวบศัตรูได้ด้วยนะครับผม โดยการดูดศัตรูเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางของท่าไม้ตายนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการเล่นเกมนี้นะครับ อย่าลืมว่าการเล่นเกมนะครับเล่นเพื่อความบันเทิงนะครับ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วนในคลิปต่อๆไปถ้ามีใครอยากให้ทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ที่ข้างใต้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ